สวัสดีนะครับ ผมพันวาชาวลิตนะครับกรรมการบริหารโรงงานผลิตอาหารเสริมเครื่องสำอาง SPC Factory นะครับพี่น้องครับเมื่อช่วงระยะเวลา 5-7 วันที่ผ่านมาเนี่ยมีพี่น้องสปปจากสปปลาวนะครับทักมาทาง Facebook แล้วก็ทางเพจค้าส่งยกลังสั่งตรงโรงงานนะครับทักทายเข้ามาถามถึงตัว Product ตัวนี้นะฮะก็ชื่อว่าแบรนด์ ivy_collagen นะครับว่าตัวนี้เป็นสินค้ามีสรรพคุณอย่างไรแล้วก็มีส่วนผสมอะไรบ้าง เพราะว่ามีหลายท่านที่อยากจะนำไปจัดจำหน่ายในประเทศของตัวเองนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยสินค้าตัวนี้แบบเข้าใจง่าย ๆ กันครับ โอเคนะครับก่อนที่เราจะมาคุยในเรื่องของสรรพคุณแล้วก็ส่วนผสมของสินค้าตัวนี้ขออนุญาตคุยความรู้คร่าวๆเรื่อง 4 ผลเสียหากร่างกายเราขาดคอลลาเจนนะครับพี่น้องครับจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยของมนุษย์เราเนี่ยก็ต้องการคอลลาเจน อย่างมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณขาดคอลลาเจนเนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสกระดูกเสื่อมปวดเข่า ปวดหลังข้อเสื่อมนะฮะอย่างที่สองก็คือ คนที่ไม่ค่อยได้กินคอลลาเจนไม่ค่อยได้ทานคอลลาเจนเนี่ยพวกริ้วรอยเกิดเร็วหรือว่าท่านจะมีอายุกับหน้าตาที่สวนทางกัน อายุยังน้อยแต่หน้าตาดูแก่ไวนะครับต่อมานะครับไอตัวคอลลาเจนถ้าท่านทานเยอะๆเนี่ยมันจะช่วยบำรุงเส้นผมท่านด้วยเดี๋ยวถ้าท่านไม่ได้ทานเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการพวกผมร่วงนะครับผมไม่แข็งแรงนะครับและอีกประการหนึ่งถ้าท่านไม่ค่อยได้ทานคอลลาเจนเนี่ยคือการเกิดอาการเหน็บชา นี่คือสี่ผลเสียที่คนเนี่ยมันขาดคอลลาเจนคอลลาเจนเนี่ยเราก็เข้าใจกันง่ายๆอยู่ครับในวิถีชาวบ้านก็จะทราบว่า คอลลาเจนมันช่วยเรื่องผิวขาวด้วยนะครับแต่ ivy_collagen เนี่ยมันผลิตออกมาให้มีคุณสมบัติแล้วก็มีประโยชน์ที่มากกว่านั้นเยอะนะฮะเอาอย่างนี้นะครับผมจะไล่เรียงในเรื่องของประโยชน์ของตัวไอวี่ก็แล้วกันก่อนที่ท่านจะไปทราบว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะหนึ่งก็คือขาวนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันถูกผลิตออกมาให้ใช้ได้และเห็นผลภายในกล่องเดียวแล้วนะหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะมีอยู่10ซองด้วยกันนะครับ10ซองด้วยกันแล้วก็มันจะมีสีสันสวยงามนะฮะนี่ในกล่องก็จะใส่อันนี้ก็จะเป็นซองประมาณนี้นะครับซองหนึ่งอ่ะก็จะสักประมาณ 15 กรัมนะฮะทานวันละซองฮะการันตีได้เลยนะครับ10 วันเนี่ยท่านไปสัมผัสผิวพรรณของท่านเนี่ยท่านจะมีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ซึ่ง ทีนี้มันมีสรรพคุณหลักอะไรบ้างนอกจากคำว่าขาวแล้วนะครับ ตัว ivy_collagen นะฮะตัวนี้เนี่ย หนึ่งก็คือมันลดอาการอักเสบของสิว มันช่วยเรื่องของสิวด้วยได้ด้วยนะฮะช่วยเรื่องฝ้ากระได้ด้วยนะฮะหรือจุดด่างดำต่างๆทำให้ผิวเนี่ยมันมีออร่าสว่างใสนะครับ แล้วก็ คนที่รูขุมขนกว้างนะฮะ ก็จะช่วยกระชับรูขุมขน แล้วก็แน่นอนแหละเมื่อมันช่วยเรื่องเหล่านี้ก็ทำให้เราเนี่ยชะลอริ้วรอยทำให้เราดูอ่อนวัยขึ้นมากๆนะครับเพราะสำคัญเนี่ย คนที่หน้ามันก็ทานคอลลาเจนนี้ดีมากๆนะเพราะว่ามันจะควบคุมความมันบนใบหน้าได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยในที่เวลาเขาพูดถึงคุณประโยชน์ในเรื่องของสินค้าประเภทคอลลาเจนเนี่ยนะครับ ก็คือนอกจากมันจะเรื่องผิวพรรณทั้งระบบแล้วเนี่ยครับภายในกล่องเดียวแล้วเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการบำรุงผม บำรุงเล็บ แล้วก็บำรุงการเสื่อมสภาพของกระดูกของเราด้วยนะครับ ซึ่งคอลลาเจนตัวเนี้ยแทนที่ว่าวัยรุ่นจะกินดีอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ผู้สูงวัยที่เอาไปทานไปกินเนี่ยแจ้งบอกกลับมาว่าเฮ้ยรู้สึกว่าการเดินเหินกระฉับกระเฉงนะฮะแล้วก็มีความรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองนี่กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง เป็นการยืนยันมาจากผู้ที่กินคอลลาเจนตัวนี้นะฮะสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกต่อว่าเอ้าแล้วสินค้าตัวเนี้ยมันสรรพคุณมันโอ้โหมันเต็มไปหมดทั้งสิวฝ้ากระ หน้าขาวกระจ่างใสผิวพรรณได้ทั้งตัวทั้ง body เลยบำรุงผมด้วยบำรุงเล็บด้วยทำให้มันเล็บมันแข็งแรงด้วยอะไรกระดูกก็ดีขึ้นด้วยเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรบ้าง สินค้าตัวนี้เนี่ยมันมีส่วนผสมอยู่ถ้าข้างกล่องเนี่ยมีส่วนผสมอยู่ประมาณเป็น10กว่าอย่างเลยนะฮะแต่ผมจะบอกส่วนผสมหลักๆว่าอย่างแรกเลยที่ แน่นอนแหละมันชื่อว่าคอลลาเจนมันก็มีส่วนผสมมาจากคอลลาเจนแต่คอลลาเจนนี้ก็คือเป็นคอลลาเจนที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับส่วนผสมอย่างที่2ก็คือไอตัว acerola cherry นะโอ้สรรพคุณมันมากมาย อลังการมากๆนะฮะส่วนผสมตัวต่อมาก็คือส่วนผสมจากผงข้าว แล้วก็จะมีส่วนผสมจากส้มสีแดง อันนี้ส้มสีแดงนี่นำเข้ามาจากอิตาลีนะฮะเป็นสารสกัดที่มาจากอิตาลีนะฮะแล้วก็วิตามินรวมต่างๆรวมไปถึงส่วนผสมของบลูเบอรี่อันนี้ก็คือ หลักๆแล้วหลักๆ ส่วนวิตามินเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่วิตามิน B3 B5 B6 B2 วิตามิน A เต็มไปหมดเลย สุดท้ายก็คือส่วนผสม มันเยอะ ส่วนผสมเยอะหรือส่วนผสมน้อยพี่น้องครับ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลย มันเกี่ยวที่ว่า extract ที่เราใส่สารการ active ที่เราใส่ไปว่ามันใส่แล้วเนี่ยอยู่ในปริมาณได้กินแล้วเห็นผลหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าบางตัวบางชนิดเนี่ยฮะใส่ส่วนผสมเยอะแต่ใส่สาร active เนี่ยมันต่ำ พอต่ำปั๊บกินไปก็ไม่เห็นผล แต่โรงงานของเราเนี่ยให้ท่านมั่นใจในมาตรฐานการผลิตได้นะครับ เรามีตั้งแต่ใบอนุญาตอย.นะครับ สองมาตรฐานการผลิต GMP Codex GMP ISO นะครับว่านั้นสินค้าตัวเนี้ย ใครซื้อไปขายไปจัดจำหน่ายหรือว่า ต้องการครอบครองลิขสิทธิ์จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศอ่ะท่านก็สามารถส่งออกไปขายได้ทั่วโลกเลยนะฮะนี่คือมาตรฐานของตัวสินค้าของ ivy Collagen ท่านก็ลองดูนะครับ เห็นพี่น้องสปปลาวเนี่ยสอบถามผมมาเยอะเนี่ยตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้มีขายในสปปลาวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นสินค้าแบรนด์โรงงาน แล้วก็เป็นสินค้าแบรนด์ที่พวกผมเนี่ย ทำทานกันเองด้วยนะครับนั้นท่านไม่ต้องห่วงเรื่องสรรพคุณว่ามันจะเห็นผลจริงไหมมันโกหกมันโมติเวตไปไหมท่านลองแล้วท่านมาบอกเรานะครับ อย่างแรกเลยที่ผมจะกล่าวทิ้งท้ายนะครับในตัว ivy collagen ตัวนี้นะครับว่า อยากให้ท่านหนึ่ง อย่าเพิ่งเชื่อ จนกว่าท่านจะสั่งไป ลองทานก่อน หลังจากนั้นทานแล้วท่านจะไว้เห็นผลและท่านค่อยเป็นตัวแทนจัดจำหน่าย แต่ถ้าท่านมีศักยภาพด้านการตลาด เราก็ยินดีให้ท่านเนี่ย take over แบรนด์เนี่ยให้ท่านจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศทั้งประเทศลาวนะครับ โดยที่ว่าเราจะคอยเป็นพี่เลี้ยงด้านการตลาดให้ท่านด้วย คอยเป็นที่ปรึกษาให้ท่านด้วย แล้วก็เราก็จะยินดีให้ท่านมาเยี่ยมชมโรงงานการผลิตของเรานะครับ SPC Factory ได้ตลอดเวลานะครับ ก็ยินดีให้บริการท่านทั้งหมดนะครับ ฝากพี่น้องสปปลาวด้วยว่าผมฝากสินค้าตัวนี้ด้วยครับ ชื่อว่าแบรนด์ ivy คอลลาเจนนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับน่ารักคิกกุนะฮะทิ้งท้ายนะเดี๋ยวผมจะชงให้ดูว่า ivy_collagen เนี่ย สีสันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเราก็หลักการง่ายๆฉีกซองนะครับฉีกซองแล้วก็เท ผงในนี้ก็จะมี15 กรัมนะฮะผมทำให้ดูนะมันก็จะเป็นสีชมพู สดใสนะครับ ที่สำคัญมันหอมมาก แล้วคนมันคนง่ายฮะเนี่ย เสร็จแล้วครับวันละซองอย่างผมเนี่ยผมกินก่อนนอนทุกวันเราละลายในน้ำเย็นเนี่ยนะครับนี่นะสีน้ำเห็นไหมฮะ ไม่ธรรมดา เดี๋ยวจะทานให้ดูให้หมดเลยนะครับ ได้อีกซองนะครับได้อีกซองนึงผิวพรรณสบายครับก็ยังไงก็ฝาก ivy_collagen ด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ